Use. You won't go wrong, no.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้วันหยุดเนาะสวัสดีวันเสาร์จ้า มากินข้าวนำกันนะจ้าบ่แม่นข้าวดอกราดหน้าจ้าได้ราดหน้า กว่าจะได้กินน้ำมันอืดหมดแล้วจ้า น้ำอืดกลายเป็นผัดซีอิ๊วแล้วจ้าพี่ๆป้อนข้าวฝรั่งหน่อยน้ำจ้า กินราดหน้านำกันนะจ้าทุกคนราดหน้าง่ายๆมีแต่ไข่กับลูกชิ้นปลาจ้ากับผักกับเส้นใหญ่เนาะ กินราดหน้านำกันนะจ้าพี่ๆวันหยุดกับฝนตกจ้า ไปไสก็บ่ได้ บ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปเลย กินราดหน้านำกันเด้อจ้าพี่ๆทุกคน ทุกๆคนเลย เอ้า ได้จุกจะยามไหน <laughs> อ้ายบ่อยู่จ้าอ้ายออกไปซื้อของกับพ่อเดี๋ยวก็เข้ามาละอ้ายไปซื้อของกับพ่อจ้า น้องอยู่บ้านแม่เอ้าผักหล่น ราดหน้าบ่มีน้ำอะจ้ะพี่ๆ น้ำแห้งหมดเลย เส้นดูดฝรั่งน้อยได้กินไอ้ขนมปังกับตับบดจ้ะเอาเสียงโทรทัศน์ลงนะ เสียงโทรทัศน์เสียงดัง โอ้ยราดหน้าข่อยอันบ่มีน้ำเลยจ้ะพี่ๆ ราดหน้าขนาดฝนตกอยู่น้ำก็อึดน้ำนะ จากราดหน้ากลายเป็นอันผัดซีอิ๊วเลยจ้ะ บ่มีน้ำเลย แห้งไปหมด ช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปกินหลายแหน่จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดงาน ก็หาคลิปบ่ทัน แล้วก็จั่งซี้จ้ะ มื้อนี้วันเสาร์ก็ฝนตกเนาะ ออกไปเฮ็ดคลิปข้างนอกก็บ่ได้ ก็เลยเฮ็ดคลิปตอนกินข้าวเลยจ้ะ ง่ายดี อาทิตย์ที่แล้วไปร้านไทยมาได้ ร้านเอเชียเนาะ บ่แม่นร้านไทยดอก ร้านเอเชียได้เส้นใหญ่มาจ้ะ ผัดห่อ เฮ็ดผัดซีอิ๊วห่อไปกินที่ทำงานแล้ว มันเหลืออยู่ ได้ราดหน้าจานหนึ่งเลยจ้ะ อากาศเปลี่ยนดุ ฝรั่งน้อยก็เริ่มเป็นหวัดอีกแล้วจ้ะ เสียงดัง แม่ก็ แม่ก็ อาทิตย์ที่แล้วแดดดีดีจ้า มาอาทิตย์นี้บ่มีฮอดแดด เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืน ฝนตกทั้งคืน ตอนนี้ก็กำลังครึ้ม เอาไหม อากาศน่าเบื่อ เปลี่ยนทุกมื้อ กินยางไว้เหมือนเดิมจ้ะ เออ มันอะไร คนหน่อย เอา เอา นี่ไง อ๋อ หมดไปแล้วจ้ะ จะกินข้าวแม่ หนูจะกินข้าว เช้าตื่นแต่เช้าจ้ะ วันเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้ตื่นสวยนำหมู่ดอกจ้ะ มีลูกน้อย <laughs> ลูกน้อยพาตื่นแต่ดึกๆ ก็เลยสิฟ้าวให้เพิ่นกินข้าวแล้วก็เอาเพิ่นลงไปนอนน่ะ เมื่อกี้งอแง สงสัยจะง่วง ปึ๊บปึ๊บ แบบ เป็นไง อีกไง ไป มามัม อ้ำ ว่าจะออกไปหาถ่ายคลิปสวยๆ มาให้เป็นทุกคนเบิ่งก็บ่ได้ออกบ้านเลยจ้ะมื้อนี้ เฝ้าบ้านตามเดิมวันหยุดเนาะ วันทำงานเนี่ยแดดออกดีๆ จ้ะ วันนี้วันหยุด วันหยุดฝนตก ปั๊บปั๊บ ไอ้ไหม <laughs> ถามเอาอีกว่าบ่ส่ายหัวแต่ว่าอ้าปากจ้ะ ถ้าจะเมื่อยแล้วคนหน่อย <laughs> ตื่นเช้าก็เลยเมื่อย ก็กินนั่นขนมปังแม่น ซักให้กินแต่อันตรงกลางจ้ะ เพราะว่าอันขอบนี่เขายังน้อยอยู่เนาะ เขายังหย่ำบ่ทันเป็น เดี๋ยวย้านติดคอลูกจ้ะ ก็เลยจิ้มเอาให้กินแต่ตรงอันขนมปังนิ่มๆ จ้ะ ขนมปังสีน้ำตาลนี่ขนมปังโฮลวีตนะจ้ะ มันเลยสีนี่ มันจะแข็งกว่านั่นแน่ เพราะว่ามันบ่ค่อยอันแป้งหลายเนาะ พ่อบ้านนี่เขากินแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็ยังนิ่มอยู่เด้จ้ะ มันมีอีกโฮลวีตแบบหนึ่ง แบบเป็นสีน้ำตาลเข้ม จะแข็งกว่านี้จ้ะ เอา บ่เอาแล้ว จะแข็งกว่านี้ อันนี้มันยังนิ่มอยู่จ้ะ อีกแบบหนึ่งแบบแข็งแบบกินแล้วต้องมีน้ำจ้ะ บ่มีน้ำติดคอเลย แข็งแบบฝืดๆ Skal du have mere? <laughs> ส่ายหัว แต่ว่ายังอยากอยู่จ้ะ ส่ายหัว ไม่ครับ เมาแล้ว เป็นนี่เช้า ง่วงแล้วจ้ะ จ้า ทุกคนก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ้า เดี๋ยวเอาลูกนอนก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า จิ๊ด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  ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเลยจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย